สวัสดีครับผมก๊อฟ Specialist Cardio นะครับวันนี้นะครับเราพาเจ้า BYD นะครับน้องแมวดำของผมนะครับมาทำการเคลือบแก้ว ที่ร้าน Love Car Wash นะครับ อยู่ตรงไทยวัสดุนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูครับ เพิ่งออกป้ายแดงมานะครับวันนี้เราทำการล้างรถนะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยล้างแล้วเขาบอกว่าเคลือบแก้วเงาตาแตกเลยฮะของกาฟินประเทศ Canada นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าที่เขาบอกว่าเงาตาแตกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับ อันดับแรกนะครับรถคันนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างมาเลยนะครับก็จะมีฝุ่นมีอะไรช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ ทางเจ้าที่เขาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีการล้างรถก่อนนะครับแล้วก็ใช้ดินน้ำมันนะครับ ขัด รอยพวกขนแมวอะไรต่างๆนะครับก็จะมีวิธีขั้นตอนจากทางร้านนะครับที่เขาดูแลก่อนแล้วก็เคลือบแก้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันจะเงาตาแตกขนาดไหนครับสักครู่เดียว นี่ครับแล้วก็พ่นนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่ครับ ความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ครับ
เขาพ่นเอาละอองนะครับ
พ่นเสร็จแล้วก็ทำการเช็ดเคลียร์อีกรอบหนึ่งครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นในการเคลือบแก้วในวันนี้นะครับ ก็ขอแนะนำครับร้าน Love Car Wash นะครับ บางบัวทองครับนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ งานเรียบร้อยครับโอเคครับ โอเคครับ เคลือบ ชั้นที่3ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่เราก็ทำการอบอินฟราเรดนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะทำการพ่นเคลียร์อีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีมาตรฐานในการวัดด้วยนะครับนี่ครับ เราจะไฟฉายส่องนะครับตรงไหนที่ ไม่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเก็บงานกันอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนส่งมอบครับ ครับโอเคครับโอเค ในส่วนของแผงประตูด้านในนะครับเราก็ทำการแว็ก ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องอะไรคือ
โอเคครับ
นี่มันจะ
สวัสดีครับผมกอล์ฟ Specialist Cardio นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมนำเจ้าแมวดำ BYD SEAL นะครับเพิ่งออกมาจากโชว์รูมหมาดๆเลยครับวันนี้เราเดินทางมาที่ร้าน Love Car Wash นะครับบางบัวทองนะครับมาทำอะไรครับวันนี้นะครับผมได้ข่าวมาว่ารถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเคลือบแก้วหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยให้เงาฉ่ำแวบเลยนะผมก็เลยมาพบกับพี่โอ๊ตนะครับเจ้าของร้านสุดหล่อครับสวัสดีครับพี่โอ๊ต
สวัสดีครับสวัสดีครับก็
ครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้จากร้านเลิฟคาวัต บางบัวทองนะครับไทยอยู่ในไทยวัสดุสาขาบางบัวทองวันนี้พี่ก็มาทั้งทีละเอาเจ้าแมวดำเรามา
ครับ
ทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับผม
มาดูเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้พี่ก๊อฟอุตส่าห์รถมาทั้งทีเราได้มาเคลือบกราฟินนะครับการเคลือบกราฟินคืออะไรเป็นการเคลือบแก้วชนิดหนึ่งแต่ใช้น้ำยาที่ดีกว่าตัวเคลือบเซรามิกทั่วไปตัวนี้มีความหนาอยู่ที่
ครับ
20H นะครับ Made in Canada ครับผมตัวนี้นะครับรับประกันอยู่ 3 ปีครับผมความหนาอยู่ที่ 30-50 ครับผมตัวนี้แล้วก็ทนความร้อนอยู่ที่ 110 ครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่าหลังจากที่เราได้ผ่านการ ทำไปแล้วเป็นไงรถพี่ก๊อฟสวยขึ้นขนาดไหนมาเชิญเดินชมได้ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผม
ครับ
รถสีดำเนี่ย
ครับพี่ก๊อฟ
ธรรมชาติของรถสีดำเนี่ยไม่ว่าจะล้างหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นรอยขนแมว
โอ้ มากเลย
นะครับ
เมื่อเช้าก็เยอะเหมือนกันนะครับพี่ก๊อฟ
โอ้โหเพียบเลย รอยขนแมวนี่บานเลยท่านผู้ชมแบบเยอะมากนะครับ
<laughs> ครับ ครับครับครับ
พี่โอ๊ตนะครับก็ได้ทำการเคลียร์ก่อนนะ
ใช่ใช่เราต้องเคลียร์ทำความสะอาดเบื้องต้นก่อน
ล้างทำความสะอาด นะครับ ครับ
ครับ
ขั้นตอนก็คือเราจะใช้ดินน้ำมันป่ะเห็นผมเห็นอยู่
ใช่ครับผมหลังจากล้างทำความสะอาด ทั่วไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ดินน้ำมันขัดพวกละอองสีพวกคราบขี้ไคลต่างๆของสีรถให้มีความเงาและลื่นขึ้นครับผมครับ
อ๋อ ครับ ครับ ก็คือขั้นตอน
ใช่ใช่ใช่
นะครับหลังจากนั้นเราก็มาเห็นมีปั่นด้วย
แล้วก็มีการขัดลบริ้วรอยครับผม
อ๋อ
ขัดลบริ้วรอยพวก รอยขนแมวที่
อืม
บางๆหรือหนาๆเราขัดออกหมดเลยหลังจากนั้นขัดเสร็จเราก็ขัดเคลือบแล้วคราวนี้ขัดเคลือบว่าชักความเงาของสีดำได้
อ๋อครับ
ยิ่งเงาขึ้นครับผมหลังจากนั้นเราก็จะลงเคลือบเซรามิกครับผมเป็นทา2ชั้น2ครั้งนะครับผมแล้วก็พ่น1ครั้งครับผมเป็น3
ครับ
layer ด้วยกัน
โอ
ใช้เวลา
้
ระยะเวลาอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงหน่อยต้องให้เวลาเรานิดนึงครับผมครับครับ
5-6 ชั่วโมง ใช่ครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยผมเห็นมีเครื่องอะไรแดงๆเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อแดงๆเหรอครับเป็นอบอินฟราเรดครับผมเพื่อที่จะให้มันการเซตตัวของน้ำยาเนี่ยมัน
อ่า อ๋ออินฟราเรด
เร็วขึ้น
ครับ
ไม่ต้องรอนานขึ้นครับผมครับ
ครับผม แล้วทีนี้ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าผม
แห้ง ฉ่ำไหม
ฉ่ำมากมีเงาตาแตก
ฉ่ำมากเลยนะ เงาตาแตกเลยครับผม
อย่างที่บอกนะครับเงาตาแตกนะอันนี้คือโดยส่วนตัวผมถือว่าให้เลยครับ 100% เต็มนะครับไม่มีหักเลยอ่ะคุยเรื่องราคา
โอเคพี่ก๊อฟมาทั้งที
ขอราคาดีกว่าขอราคา
พี่ก๊อฟมาทั้งทีเราก็จัดโปรให้พี่ก๊อฟเลยสำหรับผู้ติดตามพี่ก๊อฟอยู่นะครับตอนนี้เครื่องกราฟีน
ครับ ครับ ครับ
20 H เนี่ยราคา
ครับ
12,900 บาท
โอ้โหไม่แพง
นะครับแต่พี่ก๊อฟมาทั้งที ผู้ติดตามพี่ก๊อฟผมในกลุ่มสมาชิก
ครับ ครับ
ผมให้แค่ 7,900 บาท
โอ้โหถูกมาก
รับประกัน
ถูกมาก
อีก 3 ปีครับผม
ถูกมาก happy มาก
อีก 3 ปีครับผมครับครับใช่รับประกันดูแลกันยาวๆกันเลยครับผม
อีก 3 ปี โอ้ดูแลกันยาวๆโอเคช่องทางติดต่อเป็นไงครับพี่โอ๊ต
ครับ ช่องทางติดต่อสามารถติดต่อได้เฮียโอ๊ตก็ได้เลยครับ
ครับ
0868896999 ครับผม
ครับสถานที่
ห้างไทยวัสดุสาขาบางบัวทองเราอยู่ในห้างไทยวัสดุเลยครับหาไม่ยากครับผม
โอเควันนี้เราก็สองคนลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วพบกันครับขอบคุณครับพี่โอ๊ต
ขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปตัดต่อด้วยนะโอเค